ครับครับ
คะพอดี มีพรุ่งนี้ทำบุญ ข้ามประเทศบ่อยแล้วก็จะมีประเด็นหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันว่า คือตอนที่เราร่วมทำบุญกับทุกคน ที่เมืองไทยมีหลายคนที่นี่ร่วมทำบุญกับเพื่อนที่เมืองไทยใช่ไหมคะเพื่อจะสร้าง สร้างวัตถุมงคลอ่าเขาเรียกอะไรสร้างทำบุญสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ แต่ปรากฏว่าถึงเวลา ทุกคนก็โอ้ร่วมใจกันให้ให้ ร่วมทำบุญสมมุติเงินประมาณค่าทำอันนั้นหนึ่งหมื่นบาทสมมติสร้างพระแล้วกันนะคะค่าสร้างพระหนึ่งหมื่นบาททุกคนก็กำลังทำใกล้ละสะสมกันไปประมาณ เก้าพัน กว่าละอยู่ดีๆมีเพื่อนอีกคนนึง พูดขึ้นมาว่าฉันขอให้ทีเดียวเลยหมื่นนึง เพื่อจะจับจบจบปัญหาคือเหมือนกับมันมีเรื่องว่าพระนี้จะเป็นของใครอยู่ที่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นสมมตินะคะแล้วก็มีเพื่อนคนสุดท้ายบอกว่าโอเคฉันให้ทีเดียวเลยหมื่นนึงจบ กลายเป็นว่า คนที่เป็นคนเข้าบัญชีก็กลายเป็นว่ามันมีเงินเกินกลายเป็นสมมติตอนนี้กลายเป็นเกือบสองหมื่นใช่ไหมคะ ก็เลยต้องไป ให้พระสร้างพระหนึ่งหมื่นและไอ้ส่วนที่เก้าพันก็ต้องไปหาทางทำอย่างอื่น ทีนี้จะมองจิ๊บเลยอยากจะถามพี่ตุลว่าถ้าเราทุกคนมีเจตนาตั้งแต่แรกว่าอยากจะสร้างพระ รูปนี้แต่ถึงเวลาแล้วเพื่อนคนสุดท้ายมาโปะแล้วเงินมันเกินมันทำให้ต้องเอา เอาเงินบางส่วนไปทำอย่างอื่นอย่างนี้ มันคือ มีหนูว่าไม่คิดจิ๊บไม่คิดอะไรนะคะแต่เพื่อนบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วเขาจะเสียความรู้สึกกันไหมในเมื่อเขาตั้งใจจะ ทำพระองค์นี้แต่คนสุดท้ายมาเหมือนกับ เอาไปคนเดียวเลยอะไรแบบคือหนูไม่คิดนะคะแต่แค่จะถามพี่ตุลว่าอย่างเงี้ยเราควรจะถ้าในฐานะที่เราเป็นผู้อยู่ที่มือคนที่สามเราควรจะเป็นยังไงดีคะ
อ่าเรื่องของการทำบุญร่วมกันเนี่ยนะมันมักจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้เสมอคือคนเนี่ยมีความรู้สึกเกี่ยวกับบุญกุศลนะกองบุญกองกุศล จะสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างโน่นสร้างนี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีความรู้สึกอยู่ในใจแบบไทยๆอะนะว่า ที่มันเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต มันเป็นเรื่องชี้ว่าใครเนี่ยจะมีวรรณะไหนจะมีความเป็นใหญ่จะมีความด้อยจะมีอะไรต่างๆซึ่งตรงเนี้ยจุดเนี้ยนะ ผมเนี่ยพยายามที่จะ พยายามมานานมากเป็นสิบสิบปีนะว่าเรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ย นะ ความเป็นใหญ่ ความมีใคร ได้หน้าได้ตาใครด้อยใครอะไรเนี่ย นะ จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นความเข้าใจผิด ของตัวตนของความรู้สึกในตัวตน คือตัวตนของคนเนี่ย เวลาเปรียบวัดกัน นะมันจะมีว่า คนไหนค่าตัวเท่าไหร่นะใครมีหน้ามีตามากกว่ากันนะดาราคนไหนค่าตัว นะระดับซุปเปอร์คนไหนค่าตัวระดับตัวประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะ มันมีแบ่งวัดชั้นวรรณะกันมาตั้งแต่เริ่มความรู้สึกในตัวตน ดังนั้นพอมาถึงเรื่องใหญ่เรื่องความเชื่อเรื่องศรัทธา ในบุญในกุศลเนี่ยนะอย่างเช่นสร้างพระเนี่ย รู้สึกว่าเป็นบุญใหญ่ รู้สึกว่าถ้าใครเป็นใหญ่ในงาน แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยต่อไป นะจะต้องได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือไม่ต้องต่อไปอ่ะในชาติหน้าเอาเฉพาะในชาตินี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ย เป็นประธานเป็นประมุขเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็นผู้ที่เหนือกว่า เนี่ยมันมันจะมีความรู้สึกอย่างนี้ฝังแน่น มาอยู่ในใจของคนนะฮะอย่างที่บอกมันเริ่มต้นตั้งแต่ความรู้สึกในตัวตน นี่ถ้าหากว่า เราเมื่อมีความรู้มีธรรมะที่ถูกต้อง ขึ้นต้นด้วยการที่พิจารณานะ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าการทำทานในพุทธศาสนา มีจุดมุ่งหมายเพื่อทำลายความตระหนี่ ซึ่งเหมารวมถึงความรู้สึก แบ่งชั้นวรรณะ หวง ความมีหน้าตาหวงความมีตัวตน ไว้ด้วย คำว่าตระหนี่นะ มันมันรวบไว้หมดเลยไม่ใช่แค่ตระหนี่ถี่เหนียวไม่แบ่งเศษเงินให้ใครมันไม่ใช่แค่นั้นนะความตระหนี่นี้เนี่ย เหมารวมถึงความหวงแหน ไอ้ความรู้สึกในตัวตนหรือความใหญ่ความเป็นใหญ่ ของตน เข้าไว้ด้วย ซึ่ง ถ้าหากใครก็ตามมาถึงธรรมะ ตรงนี้นะตรงความเข้าใจที่ว่าการทำทาน มีขึ้นเพื่อทำลายความตระหนี่ อันเนี้ยมันจะแก้ ปมอะไรหลายๆอย่างที่ผิดๆได้ แบบ กระ กระจุยเลยนะแก้แก้ได้กระจุยเลย ถ้าหากว่าเราทำทานไป โดยฝึกที่จะ ให้เศษเงิน ให้แบบที่รู้สึกว่าเราไม่ได้เสียอะไรไปเลยนะไอชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยยังเป็นปกติทุกอย่างแต่ให้ไปด้วยเศษเงินน้อยๆแต่บ่อยๆแล้วเกิดความชุ่มชื่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตรงนี้นะ ให้ไม่เลือกหน้านะให้ไปบ่อยๆเนี่ยจนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าความหวง ความอยากจะงกความอยากจะเอาของคนอื่นมาเนี่ยมันหายไปตรงนี้ได้ชื่อว่าเป็นการทำทานแบบพุทธ ได้จุดประสงค์ได้เป้าหมายแบบพุทธ นะคือความตระหนี่มันหายไปนี่พอไอ้ความตระหนี่มันหายไปจากการทำทานแบบเศษเงินเล็กเศษเงินน้อยให้แบบไม่เลือกหน้านะให้แบบสบายใจให้แบบมีความอิ่มเอิบให้แบบรู้เลยว่าไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หน้าได้ตาอะไรให้มันให้เพื่อให้มันเกิดความรู้สึกว่าใจของเราเนี่ยเบิกบานเหมือนมีน้ำพุผุดขึ้นมาจากข้างใน ผุดโพลงขึ้นมานะแบบไม่รู้จบรู้สิ้น อย่างนี้ถ้าเรามามองเนี่ยจับประเด็นตรงที่น้องจิ๊บถามนะว่า เมื่อ เรา ทำบุญสร้างพระกัน แล้วมันมีการเกี่ยงงอนมันมีการมีว่าใครมาปิดยอดสุดท้ายเนี่ยนะใหญ่กว่าเพื่อนเราก็ว่าเอาบุญทั้งหมดไปเป็นของตนเองอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันจะเห็นเลยว่าเนี่ย ไอ้ที่สร้างพระกันมาเนี่ยนะเริ่มต้นเนี่ยขึ้นมา ด้วยความพร้อมจะคิดเล็กคิดน้อยใจเนี่ยมันไม่เป็นทานจริง มันไม่ได้คิดอนุเคราะห์ว่าเออเราสร้างพระไปเนี่ยนะเดี๋ยวจะได้มีคนเนี่ยมากราบไหว้แล้วก็เกิดศรัทธาภาษาทะเกิดความรู้สึกว่ามีที่พึ่งให้ตัวเองเนี่ยนะเป็นหมื่นเป็นแสนคน นะคือสร้างพระประธานเนี่ย มันทำทานไม่เลือกหน้าจริงๆนะ คนไม่รู้ไม่รู้จริงๆว่าชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยนะจะมีไม่รู้กี่หมื่นหรือเป็นอาจจะเป็นแสนคนได้มากราบพระประธานแค่องค์เดียวเนี่ยแล้วก็ได้ศรัทธาภาษาทะได้เกิดความรู้สึกดีๆไป นะ ตรงเนี้ยเป็นมหาทานจริงแต่ถ้าใจเราไม่ได้ตั้งไว้ตรงนั้นไว้ก่อนว่าจะได้ มีปิติจะได้มีสมนัตแก่ผู้มากราบไหว้ นะเราไปตั้งไว้ว่าเราบริจาคเท่าไหร่เพื่อนบริจาคเท่าไหร่เดี๋ยวมีคนมาปิดเท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ยมันเริ่มแล้วมันไม่ใช่ทานแล้ว มันเป็นการแข่งกันทำบุญ ซึ่งแข่งกันทำบุญเนี่ยนะไม่ใช่ไม่ได้บุญนะมันก็ได้บุญแต่ว่าจะได้บุญประเภทที่ในที่สุดแล้วเราจะกลายไปเป็นคนชอบแข่งขัน คือหน้าที่ที่บุญผลิตผลเนี่ยบางทีนะ มันมันมีอย่างนี้จริงๆคือใครทำมาก มันอาจจะ ได้ไปเป็นผู้ชนะ เมื่อเมื่อบุญถึงจังหวะผลิตผลนะ แต่ ไอ้ความสะใจความดีใจความสมใจที่ได้เป็นผู้ชนะเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาแค่สั้นๆ แต่ไอ้เนื่องจากว่าต้นเหตุเนี่ยคือทำบุญแบบแข่งกันเนี่ยนะ มันจะทำให้เราอยู่บนเส้นทางของการแข่งขันแข่งกันเอาดีแข่งกันเอาหน้าแข่งกันแบบที่ยอมให้ใครมาหักหน้าตัวเองไม่ได้ผมเจอเยอะมากชีวิตนี้นะ ประเภทที่บอกบอกว่าไม่มีทางที่ใครจะมาชนะผม ในเรื่องจะเรื่องทางโลกก็ตามหรือว่าเรื่องทำบุญก็ตามผมต้องใหญ่ที่สุดผมต้องเป็นที่หนึ่ง เคยไม่ใช่แค่คนเดียว เจอมาเยอะมากนะ แล้วไม่เคยเห็นใครประเภทนี้ที่มีความสุขเลยสักคนนะ มันใจเนี่ย ทั้งๆที่จะไปทำบุญอยู่แล้วเนี่ย มันคิดก่อนเลยว่าตัวเองเนี่ย จะเป็นที่หนึ่งหรือเปล่า มันไม่ได้มีความคิดแบบพุทธเลยว่าทำทานเนี่ยที่จะอุตส่าห์ไปทำเนี่ย นะมันจะทำลายความตระหนี่มันจะทำลายกำแพงที่ขวางทางไปนิพพานได้หรือเปล่า ไม่คิดเลยไม่อยู่ในหัวเลยนะ ดังนั้นอ่ะสรุปคำตอบก็คือว่าเพื่อที่เราจะให้คำแนะนำเพื่อนหรือกับตัวเองได้นะครับว่า ทำทานอย่างไรมันถึงจะ เกิดปิติเกิดความสุขสมกับที่เป็นทานครั้งใหญ่จริงๆอย่างเช่นที่สร้างพระประธานเนี่ย ให้คิดว่าพระประธานสำเร็จออกมาแล้วเนี่ย นะ มีส่วนของเราเนี่ยช่วยทำให้สำเร็จหรือเปล่า ถ้าสำรวจดูแล้วเนี่ยมีใจของเรานำ มาก่อนจำนวนเงิน นะใจของเราอยากให้พระประธานนี้เป็นที่ตั้งของศรัทธา เป็นที่กราบไหว้บูชาของคนไม่จำกัดไม่เลือกหน้าใครก็ตามที่ได้มาพบพระปฏิมานี้จงได้มีศรัทธาประสาทะจงได้มี ที่ตั้งนะให้ตัวเองเนี่ยได้เกิดจิตดีๆจิตที่เป็นกุศลก่อนตายนะด้วยด้วยความตั้งใจแบบนี้ ด้วยความที่เราปรารถนาจะทำบุญ นะให้แก่ให้อะไรดีๆกับคนอื่นเนี่ยนะ มันมาเป็นตัวตั้งแล้วก็มาเป็นไอ้ตัวที่เป็นบทบาทใหญ่กับจิตนะครอบครอบครองพื้นที่ของจิตให้มันมีความขาวให้มันมีความเป็นกุศลเต็มดวงขึ้นมาเนี่ย นะเราจะไม่มีความคิดเลย ว่าเฮ้ยใครเนี่ย มันมามีส่วนมากกว่าเราหรือเปล่าเพราะเรา มองเข้ามาที่ใจของตัวเองเป็นหลักไม่ได้มองที่เงินของคนอื่น เป็นตัวตั้ง เวลาที่เราสำรวจใจเข้ามาแล้วเราพบว่าตัวเองเนี่ยมีความอยากให้ นำหน้านะ มีความอยากให้คนอื่นเนี่ยได้มากราบไหว้บูชาพระประธานที่เรามีส่วนร่วมสร้างสำเร็จเนี่ย มันจบที่ตรงนี้มันจบที่ความรู้สึกอิ่มเต็ม มีความสุข มีความรู้สึกว่ามันสว่าง เราได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ไม่คิดถึงไอ้สิ่งอื่นที่เราไม่ต้องการ เช่นเรื่องหน้าตา นะ เรื่องใครเป็นใหญ่ในงานบุญนี้ นะ อ่า ผมตอบคำถามน้องจิ๊บหรือเปล่าครับ
ตอบค่ะพี่ตูนจิ๊บสาธุมากเลยค่ะเพราะว่าจิ๊บรู้สึกแบบพอมาเจอแบบเฮ้ยเราตั้งใจทำดีแต่ทำไมทุกคนมาคิดอะไรก็ไม่รู้จิ๊บก็เลยบอกว่า จิ๊บก็เลยบอกบอกกับตัวเองมันใครจะคิดยังไงก็ช่างแต่ว่าจิ๊บจิ๊บอะตั้งใจให้ทานอันนี้คือทุกครั้งที่ทำทานมันอยู่ที่เจตนาใช่ไหมคะพี่ตูนว่าเราตั้งจิตเจตนาว่าเราจะทำเพื่อสิ่งนี้ต่อให้คนที่รับเงินเราไป
เป้าหมาย อืม
จะเอาไปทำอะไรมันก็เรื่องของเขาเพราะใจเราตั้งไปแล้วว่าเราให้ทำสิ่งนี้
เรามีเป้าหมายชัดเจนแล้ว
แล้วถ้าเรา
อืม
ใช่ค่ะแล้วถ้าเรามารู้ทีหลังหรืออะไรก็มันเป็นเราก็ควรที่จะแบบไม่ต้องไปใส่ใจตรงนั้นเพราะเจตนาสำคัญที่สุดในการที่เราตั้งไว้
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ น้องจิ๊บ
ค่ะ
โอเค
อันนี้จิ๊บก็เลย เข้าใจแล้วค่ะพี่ตุลจิ๊บก็เลยวางจะควรจะวางเฉยกับคนพวกนี้ใช่ไหมคะเวลาเขามาโวยวายงอแง
ครับ ก็ให้คำแนะนำไปเท่าที่จะให้ได้ แต่ถ้าให้ไม่ได้ก็อุเบกขา นะ คือมีเมตตา มีกรุณาแล้ว แล้วก็มีมุทิตา คือมีความยินดีกับไอ้ความสำเร็จในบุญของใครไปแล้ว เมื่อเขาไปไม่ถึงเส้นชัยนะ และด้วยความเข้าใจที่มันไม่ตรงกัน ไม่สามารถจูนได้ เราก็ต้องอุเบกขา นะ อันเนี้ยถึงจะครบพรหมวิหารสี่นะครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
อนุโมทนาครับน้องจิ๊บครับ
ค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ